วิ่งลงไปในจุดที่ยากที่สุด เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Imposter Hide ในด่านที่หกครับผมตั้งเป้าไปว่าวันนี้จะไปถึงด่านที่สิบให้ได้คลิปละห้าด่านกำลังดีแต่อย่างที่เห็นนะครับความยากเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับวันนี้เจอของจริงอย่างแน่นอน Imposter ทั้ง ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะวันนี้จะจับเราได้หรือเปล่าแต่ผมว่ายากครับ เพราะว่าผมเองก็เอาตัวรอดได้เก่งพอสมควรเลยทีเดียว เราทำ quest ที่ง่ายที่สุดก่อนครับ ทิ้งขยะ ยังไม่เจอ Imposter ตรงนี้นะครับอัปโหลดครับ ด่านที่หกแล้วเหรอ ไม่ขนามือพี่นัทปิ่นโตหรอกวะ อัปโหลดแบบนิ่มๆครั้งที่แล้วล่าสุดเราเจอสองตัวแล้วนะครับมาด้วยกัน วันนี้ศัตรูจะมีกี่ตัว เหี้ยเสียงมาแล้ววะ เสียงมาแล้ววะ เสียงใกล้มาก รีบวิ่งดีกว่าครับ เราจะไม่อยู่รอมันครับ ทำภารกิจให้เสร็จอะ เหลืออีกสอง quest เท่านั้นครับ เราวิ่งให้ไววิ่งให้ไว สับสวิตช์ไฟขึ้นไป ต่อไปเหลือแค่ไปซ่อมตู้ไฟในตำนาน ลูกเรือที่แข็งแกร่งอย่างพี่นัท มาเอ้ย มันตัดออกซิเจนแล้วครับ แสบนักนะ ไม่นะ เราซ่อนเราซ่อนใต้โต๊ะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ ไอ้เหี้ยสองตัวเลย เดี๋ยวนะ สองตัวครับ เราจะจุกมัน ไอ้โง่ ไม่ได้แดกกูหรอก รีบไปกดออกซิเจนก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ย ซ่อมดิวะ งงอะสิมึงหากูไม่เจอ quest สุดท้ายครับไม่น่ามีอะไรที่ต้องเป็นห่วง ตรงไปสุดทาง ไปซ่อมตู้ไฟในตำนานกัน ในเมื่อเราล่อมันมากระจุกอยู่ที่เดียวกันได้แล้วแปลว่าทางเราน่าจะเคลียร์แล้วครับ ใน Among Us ของจริงเนี่ยก็จะมี Imposter ไม่เกินสองตัว หรือเปล่าวะ แล้วในเกมนี้เราก็ยังไม่เคยเห็นเกินสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าผ่านได้ไม่ยากครับด่านเจ็ดครับเท่าไหร่ก็มาว่ะ โหอันนี้สแกนสแกนกรรมครับ แตะแล้วทิ้งไว้ได้เลยครับ มันใช้เวลานาน ห้องนี้สอง quest โหอันนี้ใช้เวลานานเหมือนกัน ปิด ทดสอบความจำ กดผิด ตึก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  เร็วๆหน่อยโว้ย ตึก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  โหนานมาก มาแล้วเฮีย โอ้ไม่ได้อันนี้ โอ้ แม่งนานเกิน quest นี้ใช้เวลานานเกินไปอ่ะ แล้วทำไมเสียงวิ่งถึงดังขนาดนี้อ่ะบั๊กวะเนี่ย ซ่อนก็ไม่หายด้วย บั๊กเสียงวิ่งมะเนี่ย โอ้ยเฮีย โอ้ เหมือนจะมีบั๊กเสียงวิ่งแต่ผมไม่สนใจครับ ผมมีหน้าที่เดียวคือ ทำภารกิจให้สำเร็จ ทิ้งขยะเพื่อโลก วิ่งถัดไปวิ่งถัดไปวิ่งถัดไปลูกวิ่งถัดไปลูก เร่งพลังงาน พวกเราจะต้องรอดไปด้วยกันเนี่ยรูดการ์ด โอเค เฮ้ย มันวิ่งเร็วขึ้นนะเนี่ยด่านเจ็ดเนี่ย แล้วเหมือนจะฉลาดขึ้นด้วยครับ เร็วเข้านัด เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้จังวะ quest สุดท้ายครับ ที่เราอัปโหลดทิ้งไว้ โอ้โหแม่งปิดไฟ โดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย โอ้ แม่งมาดักอยู่หัวโค้งตรงมืดๆมึงบ้าปะเนี่ย อัพโหลดก่อนเลยครับ โอ้ ตัวเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว อย่านะเว้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เสียงมันเหมือนอยู่แถวนี้เลยว่ะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ทิ้งขยะก่อน มาที่ห้องไฟครับ ไอเฮียกดไม่ทัน โอ้ my god ห้องนี้ตันนะเว้ย ซ่อนแป๊บ ซ่อนแป๊บ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว อีกสองจุดนะครับ แม่งดับไฟแต่ว่าสวิตช์ไฟอยู่ห้องนี้พอดีครับถือว่าโชคดีไป โชคดีหรือเปล่านะ วิ่งไปเลยลูก มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว กูคือนักบินในตำนานยังไงล่ะ โอ้โหอันนี้แย่มาก อีกอันหนึ่งอะไรวะ โอ้สแกนด้วยโคตรเหี้ยเลย นานเกิน นานเกิน กูตายแน่ เร็ว yes ผ่านครับ ต่อไปก็แค่ด่าน หก เจ็ดด่านแปดครับลุย ขอยากกว่านี้ได้บอกว่า <laughs> ล้อเล่นค่อยๆค่อยๆ อุกาบาต อะไรวะ อะไรวะ มึงกระเฮียดกระหือรืออะไรเนี่ย มาแล้วเดินเร็วมากครับ รอบนี้ใช้คำว่าวิ่งดีกว่า มันวิ่งไล่กวดเราแล้ววะ เออ ต่อให้เป็นนักบินในตำนานก็อาจจะเอาตัวไม่รอด ทิ้งขยะ วิ่งต่อไปแมกนัม เชื่อมสายไฟสิ เขียว แดงโอ้โหแม่งตัดออกซิเจน ไอ้ อย่างแย่เลย อย่างแย่เลย โอ้โห ตามหลังเข้าไปครับ อย่าหยุดเด้ ไอ้ ต้องจูกว่ะ ซ่อนไง ซ่อนก่อนครับ ซ่อนแล้วออกรีบไปกดครับออกซิเจนจะหมดแล้ว กูกลับไปยิงยานอวกาศได้ไหมเนี่ย เร็ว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  ให้ไวเลยอ่ะ ผ่านแล้วโว้ย ผ่านแล้วโว้ย ไอ้เฮียวิ่งอย่างไกลแล้วสุดท้าย อ้อมโลกกันไปครับ ทะลุทางนี้เร็วกว่า อย่ามีตัวอะไรมาขวางก็พอครับ สุดท้ายแล้วนัด Yes เรามาถึงด่านเก้าแล้วนะครับ จะไม่ย่อท้อ เราต้องทำลายสถิติของตัวเอง เราต้องไปถึงเป้าของเราก็คือด่านสิบ ต้องบอกว่ายากขึ้นแล้วก็มันวิ่งเร็วขึ้น มันแสบขึ้นเราต้องคอยหลบซ่อนบ้างแล้วครับเราจะวิ่งทำอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะมันเร็วขึ้นฮะ โอ้ยแกเอ้ย มือสั่นไม่สายไฟสั่นหมดเลยเนี่ย เหี้ยเสียงมันใกล้ยังวะ มีเสียงประตูครับ น่าจะตามมาอยู่ครับ เพราะข้างหน้ามีสอง quest โอ้โหแม่งเอ้ย อันนี้อีกแล้ว มันดับไฟอ่ะ ขอทำอันนี้ก่อนได้ไหม ช้ามากเลยอ่ะ ทำไม่ได้ครับไฟดับ โอ้ยเอ้ย อย่านะโว้ย โอ้แม่งดักสองทางเลย กูนี่เลี้ยวเข้าไปเลยครับ มันดักแล้วครับตอนนี้ แล้วปิดไฟด้วยครับมืด ไม่ดีแล้ว เข้ามาห้องนี้ด้วย เฮีย โอ้ยเข้ากันใหญ่เลย เหมือนจะไปทางซ้ายครับ เราต้องไปเปิดไฟให้ได้ก่อน ฮึฮึ ฮึ แม่งแต่ทางที่กูต้องไปทำ quest แม่งก็อยู่ทางนู้นอีก อย่าคิดว่าจะฉลาดกว่ากูอะ เออ เฮ้ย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  แม่งเฮ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย ดักเก่งจังวะ อย่านะเว้ย มองให้ทั่วเลยครับ ฮึ ทำให้ไวๆได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ เร็วๆดิ เร็วๆเด้อ เฮ้อเฮ้อ เย้ เข้าถึงด่านสิบแล้วครับ ภารกิจนี้ก็คือการผ่านด่านสิบให้ได้ mission ต้อง complete วิ่งลงไปในจุดที่ยากที่สุด โอ้วิ่งเร็วจังด้วยวิ่งเร็วมากเลยครับวิ่งเท่าเรากับเราเลยฮะตอนนี้ แบบว่า โอ เอ็ม จี เมื่อกี้ตัวสีส้มนะครับ ไอ้เฮียเจอ quest สแกนนี่แม่งเฮียจริงๆ กูตายแน่ มึงสแกนให้ไวได้ไหมเนี่ย ใช่ไหม ไอ้อ่ะ อ้า ดูยังไงก็ไม่ไหววะ ไส้แตกโอ้ด่านสิบยากครับ มอนวิ่งเร็วมากครับ อัพโหลดก่อนเลยครับ โอ้มี quest อัพโหลดสองอันอีก แม่งไอ quest อัพโหลดไอ quest สแกนไอ quest กดห้าอันเนี้ยโคตรยากเลย มันใช้เวลานานครับ เนี่ย อัพให้แม่งเสร็จๆไปก่อนเลย กูจะไม่ไหวแล้วนะ เร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสีน้ำเงิน เต้าสีน้ำเงิน อันนี้ผมว่าทันครับ จุด เจอน้ำเงินหนึ่งตัว รอบนี้จะมีสีส้มอีกหรือเปล่าครับ เข้าห้องไฟ โยงสายไฟให้เสร็จ เหลือแค่สองอัน เดี๋ยวมันต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างกับยาแล้วเดี๋ยวค่อยดู เฮียอะไรวะ อย่างรวดเร็วนัด speedrun เออเปิดพลังผ่าน ขอบคุณครับ ที่เล่นอยู่นี่ความยาก หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปต่อไปเราจะมาทะลุขึ้นไปครับดูซิว่าจะไปได้ถึงด่านไหนกันแน่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่พอที่จะหยุดยั้งนัทปิ่นโตได้ครับ วันนี้ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คราวหน้ากับ Imposter Hide สวัสดีครับ ขอยากกว่านี้นะมาสักสี่ตัวอะไรเงี้ยน่าจะดี